โย่สวัสดีครับผมท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับเกม FIFA Online 3เหมือนเดิม แล้ววันนี้ก็อยู่กับช่วงของฟรีไม่ซีเรียสกับโปรโมชั่นแลกเชลนะ แล้วก็วันนี้ผมจะมาลองแลกนักเตะด้วยนะครับ เห็นคนอื่นเขาทำกันแล้วได้โคตรดีเลย ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะ เพราะว่าหัวร้อน จาก EP ที่ว่าเปิดการ์ดไอเทมดองแหละ หัวร้อนมากเลยลบเกมทิ้งเลย มา เริ่มวันนี้ก่อนแล้วกันเวท50คละปีนะ มาดิ ใครก็ได้ ช่วงนี้นักเตะราคาค่อนข้างแพงนะครับ โอ้โห คอสต้าว่ะ เฮ้ย แพงนะ นักเตะแพงเพราะว่ามัน มีการแลกเปลี่ยนนักเตะอะไรไม่รู้ ที่คนอื่นได้ดีๆเยอะ ก็เลยแบบราคามันขึ้นไงนักเตะ มา ทอมา10จากตลาดนะ จากราคานักเตะในตลาดนะ มาดิ โรเบตโอ้โห
Surprise, motherfucker.
เนต้า ของฟรีนะ ไม่ซีเรียสเหมือนเดิม <laughs> โอ้อันนี้การ์ดนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ 06 W เนี้ย เบส100บวก5ก็ถือว่ามันดีนะ คัดหน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่ขออะไรมาก ขอเป็นเวียร่าแล้วกัน
Mikonzi lupango na dine
เฮ้ยค่อนข้างแพงนะเวียร่าเกือบ 1000M แล้วนะ มาโอ้โห
M'en bats les couilles.
ก็ถือว่าดีนะ ของฟรี มาครับก็อยู่กับ แลกเปลี่ยนนักเตะนะ เห็นคนอื่นได้โคตรดีเลย มาดูผมจะได้อะไรบ้าง ผมก็ เอานักเตะที่ได้จากเมื่อกี้แหละ มาแลกแล้วก็มีตัวที่ผมตีบอกเองด้วย ก็เลยเอามาใส่กัน ก็เลยมาแลกดู ว่ามันจะได้ดีๆแบบเขาหรือเปล่า <laughs> โอ้โห แย่นะ มีแสงม่วงใบเดียวเนี่ย มาดิ โอ้โห อุ้มติติว่ะโอ้โห ถ้าบอก8มานี่บอกเลยว่า โอ้โห โคตรรวยเลย ก็ถือว่าขาดทุนไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าดีนะผมว่า ระบบนี้ก็ถือว่ามันน่าเล่นนะ มันได้เรื่อยๆไง ก็ไว้กันเจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ถ้าหากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.